สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคือเก่าครับมื้อนี้ยามมื้อแลงครับ ไอ้ตูบทักทายสุหม่องสุบ่อนครับมื้อนี้พ้อกันมื้อนี้ก็แลงวันพุธครับที่ 30 ครับมีนาคม 2565 ครับยามแลงๆครับไอ้ตูบกำลังสิกินข้าวแลงครับพี่น้องมื้อนี้ สุหม่องสุบ่อนเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งครับได้หยังกินแลงน้อครับผู้ใดบ่ทันได้กินมากินข้าวนำไอ้ตูบเด้อครับเด้อมื้อนี้มีตำบักหุ่งครับตำหอยเชอรี่ครับ อันนี้แม่ค้าจากชัยภูมิครับแล้วก็มีลวกจิ้มครับอันนี้เป็นพวกลิ้นพวก ลิ้น พวกปากหนามของหมูครับลวกจิ้มครับแล้วก็มีหอยเชอรี่ครับอันนี้สั่งซื้อพิเศษครับ ก้อยแม่ค้าก้อยบ่ค่อยถูกปากครับเลยซื้อพิเศษสิมากินกับตำบักหุ่งครับมันจั่งได้หลาย ข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง มาครับสุหม่องสุบ่อนครับที่เข้ามาเบิ่งครับมากินข้าวนำกันครับยามมื้อแลงครับ เป็นไดน้อครับอยู่ดีมีแรงกันบ่น้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำไอ้ตูบเด้อครับมื้อนี้แลงนี่แซ่บๆคือเก่าครับ นี่ครับน้ำจิ้มมีแบบขมกับแบบบ่ขมครับ ตำหอยเชอรี่ครับ เข้าท่าอยู่ครับ แต่ว่าเค็มหน่อยหนึ่ง เค็มปลาแดกครับ ครับ แนวอยากแนวกินครับฮ้อนเอาครับว่าแต่ฝนสิตกมื้อนี้ฝนบ่ตกครับ ย่างไปตลาดแป๊บเดียวโอ้ยเหงื่อประสำอาบน้ำครับ มีพยากรณ์เพิ่นบอกว่าวันที่1ฮอด3เมษาอากาศสิหนาวเด้อครับพี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพครับ อุณหภูมิสิลดลงครับ5-7องศาครับหนาวเดือนเมษาแล้วแต่สิเป็นไปล่ะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับประเทศไทยมีทุกฤดูครับบ่ต้องย้านครับ โควิดก็ ยังระบาดหนักคือเก่าครับ ผู้ใดเป็นอยู่ก็ให้เซาให้ส่วงไวๆเด้อครับได้ตูบ5รอบแล้วล่ะครับ ชีวิตนี้แต่ก็รอดมาได้ มากินข้าวนำกันครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับพี่น้องสิ้นเดือนก็สิ้นใจคือเก่าครับหากินฝืดเคืองซุมื้อครับลำบาก ค้าขายก็โอ้เงียบจีหรี่ครับยามกลางเว็นหาคนสิย่างก็บ่มีครับ เงินสิซื้อก็บ่มีคนมันแย่มันสลบเบิดแล้วครับตอนนี้ หากินฝืดเคืองอีหลีครับข้าวของก็แพง ลวกจิ้มลวกจิ้มครับ ตักน้ำจิ้มราดเลย อันนี้ขมครับ อันนี้แบบบ่ขมครับแบบเปรี้ยวครับ คันขมอีตูบสู้บ่ได้ครับพี่น้อง กินแล้วมันท้องแล่นครับกินขม อันนี้ก็เปรี้ยวแรงครับ น้ำจิ้มบ่ค่อยถูกปากครับ ส้มแรงหลายตูบกินบ่ได้อีก กินยากครับ อันใดก็บ่เท่าเจ้าของเฮ็ดกินเองครับมันถูกปากเจ้าของครับ แซ่บนัวครับ เห็ดก็ออกเด้อครับอยู่บ้านนอกบ้านผมออกครับเห็ดทางศรีสะเกษออกหลาย ฝนตกมาเห็ดออกเห็ดผึ้ง ยูคาแหน่เห็ดผึ้ง ทามแหน่เห็ดระโงกเห็ดโพนครับสำหรับปีเห็ดครับออก ไปแล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวเพื่อครับ ขอบคุณอีกเทื่อ ที่เป็นกำลังใจให้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ